ว้าว อันนี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะ โอเค ไลฟ์ก็ไม่นาน นาน ว้าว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  ไหนวอร์มเสียงวอร์มเสียงหน่อยลูก หมูกรอบหมูกรอบ อันนี้ สร้างหนูตกกล้องอ่ะลูกหนูก็เลยตรงนี้
พ่อห้ามหลุดเฟรมนะ
ได้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายสาขาด้วยกันนะวันนี้ก็หลายๆคนก็ได้รางวัลกันไปนะครับรวมถึงซังด้วยวันนี้ได้รับรางวัลไป
วันนี้ฟังได้รางวัลสติกเกอร์ไมค์ค่ะที่เป็นที่รักมากที่สุด
อ๋อ
ดีใจดีใจไหมลูก
ฟังดีใจที่สุดแล้ว
ไหนรางวัลหนูรางวัลหนูอยู่ไหนนี่มาโชว์เลยนี่ รางวัลหนูครับโอ้ย Most Loved Mascot Sticker of the Year เก่งมากครับลูกมีแต่คนรักหนูเนี่ย
ฟังขอขอบคุณคุณยายและเจโจ้และทุกๆคนมากมากเลยฮะ
เย้
ที่ให้ฟังได้รับรางวัลในวันนี้
อ่า
กับรางวัล สติกเกอร์ไลน์ สติกเกอร์ไลน์ Award ในวันนี้
อ่า
ไลน์สติกเกอร์ Award
ช วนไปดาวน์โหลดใครแบบยังไม่มีไม่ได้โหลดมาทำไงครับลูก
ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ ดาวน์โหลดให้สามารถดาวน์โหลดได้ในสติกเกอร์ไลน์เอาในสติกเกอร์ไลน์ได้เลยค่ะ
โอเค
หรือถ้าไม่โหลดฟังก็โหลดน้องๆฟังในติด
อ่า
ได้หมดเลย
มีน้องๆอีกหลายคนใช่ไหมลูก
ใช่
อื
ชวนกันไปดาวน์โหลดนะช่างเนาะ
ม ใช
ใช่แล้วค่ะคุณอา
่
อ่า
<laughs>
คุณอา
คุณอา
เอ้ยจะโชว์ไปกับคุณพ่อด้วย
ใช่ วันนี้ฟังได้ร้องเพลงกับพ่อพ่อด้วย
อืม
ฟังตื่นเต้นมากมากเลย
แต่วันนี้หนูร้องดีนะลูกหนูร้องเก่งเลย
ขอบคุณค่ะพ่อพ่อ
<laughs>
แต่ฟังต้องไปฝึกร้องที่โรงเรียน
โอเค
บ่อยๆเลย
เดี๋ยวส่งไปเรียนไปร้องเพลงสากลนะลูกนะ ร้องเพลงภาษาปากีสนะลูก
อ๋อภาษาปากีสเหรอ
อ่าใช่
ได้
เอาไหม
เลยฮะ
อืม
ได้เลยฮะพ่อพ่อ
จะได้แบบ I am โพก้าซัง
ให้ฟังโปรโมทด้วยเหรอ
<laughs> เพลงตอนนี้ร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย
I am โพกาฟัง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 
โอ้ร้องตามด้วย
everyone
วัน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 
I am โพกาฟัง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  I am everyone I am โพกาฟัง
เย้
ว้าว
จะล้านแล้วเหรอ
จะลาแล้ว
โอ้โห
จะครบล้านแล้วเหรอ
ใช่
ขอบคุณฮะคุณยาวขอบคุณฮะเจเจ้า
อ่า
ขอบคุณทุกคนเลย
ไหว้ครบ10ทิศยังลูก
จ๋า
ไหว้ครบ10ทิศหรือยัง
มาฟังเอาให้หมดนะ
เออพอแล้วครับ
วันนี้มันเป็นการซ้อมเลยเนอะ
อะไรนะครับ
ซ้อมงานแฟนมีต
แฟนมีตก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยใช่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะวันที่28ขายบัตรหมดแล้วนะครับวันที่1ยังพอมีบัตรเหลืออยู่บ้างนะครับ1มีนาคมนี้นะครับก็ที่ Union Mall Union Hall นะครับผมเวลา5โมงนะครับ ก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วก็ ใครที่ไม่ว่างมาดูก็สามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับแต่โอ้ยเจ็บคอไปวิ่งมาแล้วฝุ่นมันเยอะอะ
เจ็บ เออ
เออ
แฟนมีตครั้งนี้เป็นไงบ้างนิว
ฮะ
แฟนมีตครั้งนี้เป็นไงบ้างมันแตกต่างจากที่เมื่อก่อนเรามีแฟนมีตสองคนเตนิวอะไรเงี้ย
ก็ อันไปแล้วเหรอครับหรือว่าไงอ๋อยังก็แฟนมีตครั้งนี้ต่างจากครั้งนี้แล้ว ที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันจะเป็นเรื่องของส่วนผสมแหละครับแล้วก็เคมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเราก็จะแบบมีอยู่2คนเตนิวใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้ก็คือมาแบบในอีกฐานะหนึ่งก็เป็น fan meeting ครับผมก็เป็นแบบครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็คือมีโพก้าซังเพิ่มเข้ามาด้วยครับผมส่วนเราก็2คนก็จะเป็นแบบมาในฐานะแบบป๊าป๊าพ่อพ่อแทนอะไรอย่างเงี้ย
มานี่
family ใช่ครับ
มานี่
feel แบบนัดเจอแบบแจกสมุดพกอะไรอย่างเงี้ย มาแบบรายงานความประพฤติของลูกของหลานกันครับ
ใช่แล้วฮะ
ใช่ก็ ยังมีเหลือวันที่1มีนาครับใครก็แบบใครว่างก็มาได้ครับหรือว่าดูออนไลน์ที่บ้านก็ได้ ใช่
สร้างตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นที่สุดเลยฮะ
สั่งโชว์กี่เพลงลูก20เพลงไหม
1 2 3 4 5 งั้นฟังไปเบิกให้ในโฟกัสเป็น ที่งานดีกว่า
โอเคไปเจอซันที่งานดีกว่า
ว่าฟังจะได้ร้องกี่เพลง
อ่า
ฟังจะมีแขกรับเชิญไหมลูก
ชวนใครขึ้น
ชวนเพื่อนๆไหมลูก
ความรัก
ความลับ อุ้ย ซังเก็บเก่งมากลูกถ้าเป็นพ่อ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 พูดไปแล้ว
อ้าวพ่อบอกไปแล้วเหรอ
ยังครับ พ่อพ่อพ่อก็พ่อพ่อไม่รู้ไง
แต่ฟังก็ไม่รู้
<laughs> ได้พ่อพ่อรู้ว่าพ่อพูดไปแล้วอ๋อ
ใช่ เพราะฟังก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีแน่นอนมีแน่นอนมีแบบหลานๆที่มาเป็นเพื่อนซังด้วยเออก็มีเกสแน่นอนครับผมเออ
พิเศษสิคะ
โชว์พิเศษมีแน่นอนแล้วก็มีของเด็กๆแล้วก็ของพี่ๆแบบเขาเรียกว่าป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ป้าข้างบ้านคุณน้าข้างบ้าน
ให้ไปทุกคนใช่ไหมคะให้ไปทุกคน
ไปทุกคนครับใครอยากมาก็มาเลยครับผมเสรีครับ <laughs> คอนเสิร์ตเสรี
ไปสนุกด้วยกันนะคะ
อ่า
รับรองว่าคุณยายกับเจเจไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่า
ซังจะมีซีรีส์กับคุณพ่อบ้างไหมคะ
มีเล่นซีรีส์ไหมครับลูก ไปเรียน acting ก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อส่งไปเรียน acting ก่อน
งั้นเดี๋ยวตังไป acting ก่อน
ได้เลย ก็ถ้าเกิดเรื่องซีรีส์ตอนนี้ก็มีหมาเห่าเครื่องบินถ่ายทำอยู่ครับผมใช่แต่พี่เตไปถ่ายแทนสกาเลต
เออ
ใช่
ตังแต่อาจูก็ไปได้ใช่ไหมคะอาจูอ่ะ
ตังตังไม่ได้กดอาจูซะหน่อย
ตกลงอาจูได้ไปไหม
ใช่ใช่อาจูไปได้ครับแต่ว่า เราจะไม่พูดถึงเขาเนาะ <laughs> อาจูก็ไปครับอาจูไป
ไปเป็นกองเชียร์
ใช่ จ๋า
ตอบแล้ว โอเค
อ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วนะ
โอเคขอบคุณนะขอบคุณคุณยายเจเจทุกคนเร็วลูกขอบคุณพี่ๆทุกคนเร็วขอบคุณครับ
ต้องมี
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
และ
บ๊ายบาย เก่งมาก
ก่อน
insert คือยืนหล่อๆเท่ๆลูกอ่า เท่ๆ โบกมือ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 
ท่าโพสแบบบนเวทีไหมคะซัง
จ๋า
ท่าโพสแบบบนเวทีไหม
ใช่แบบไม่เชียร์
อ่าอ่า เก่งมาก
ว้าคุณยายด้านบนเต็มเลย ว้าว
ว้าวอ่ะเรียบร้อย ขอบคุณครับเจอกันครับสวัสดีครับ พี่คนเยอะ เจอกันครับขอบคุณ